จากช่วงที่แล้วที่แนนได้พาล่องเรือตามหามะละกอแขกนวลดำเนินสะดวกมะละกอเพื่อการตำส้มตำโดยเฉพาะ มาช่วงนี้แนนจะพาไปตามหาวัตถุดิบอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่เป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือมะเขือเทศค่ะ และตอนนี้นะคะแนนก็มาอยู่ที่ไร่มะเขือเทศอันกว้างใหญ่แห่งนี้ที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะน้าสำเภาจะพาเราเข้าไปดูในไร่มะเขือเทศสีดาค่ะ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ
มะเขือเทศสีดานี้นะคะ เป็นพืชที่ชอบแดดค่ะ แต่จะปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตดีในช่วงฤดูหนาวนะคะ โดยลักษณะพื้นที่เพาะปลูกมะเขือเทศสีดานี้นะคะ จะต้องเป็นพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทดี แล้วก็พื้นที่โล่งกว้าง ซึ่งน้าสำเภานะคะ มีพื้นที่ปลูกมะเขือเทศสีดานี้ 2 ไร่ค่ะ แต่ถ้ารวมของชาวบ้านคนอื่นๆแล้วนะคะ มีพื้นที่เพาะปลูกมะเขือเทศสีดาในบริเวณใกล้เคียงกันนี้มากกว่า 40 ไร่โดยลักษณะการปลูกต้นมะเขือเทศสีดานี้นะคะ ก็จะมีการปลูกเอาไว้เรียงเป็นแถวๆแบบนี้ค่ะ
ลักษณะของต้นมะเขือเทศสีดานี้นะคะ ก็คือจะเป็นต้นที่สูงแบบว่าตั้งแต่ ไหล่บ่าเนี่ยนะคะขึ้นไป
ไหล
คือบางต้นนี่ก็สูงแบบน่าจะเกือบ2 เมตร ปกติแล้วเวลามันออกผลออกลูกอย่างเงี้ยมันจะลักษณะเป็นแบบไหนพาหนูไปดูได้ไหม
ได้ครับมัน
ต้นไหนดีคะมันจะเริ่มจากแบบไหนก่อนสีไหน
ครับ แบบสีนะครับสีขาวเนี่ยสีขาวสีแดงนะครับ
ไหนคะ อ๋อ
ตัวนี้
นี่ค่ะก็คือว่าในระหว่างกิ่งเขาอะค่ะ
สีเขียวสีขาว ขึ้นมาที่ แรกๆก็เป็นสีเขียว
แรกๆเป็นแบบนี้
ครับแบบนี้เลย
อ๋อเป็นลูกเล็กๆสีเขียวๆ
เล็ก
มะเขือเทศสีดาเป็นพืชล้มลุกไม้พุ่มนะคะ ที่ให้ผลดกมาก โดยใช้เวลาปลูกประมาณ 40-50 วัน ก็จะเริ่มออกดอก จนอายุครบ 65 วันนะคะ ก็จะสามารถมีผลผลิตให้เริ่มเก็บได้ โดยผลของมะเขือเทศสีดานี้จะออกมาเริ่มจากสีเขียวๆ พอโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นสีครีม แล้วก็อมชมพู ไปจนถึงสีแดงสดแบบนี้ค่ะ
โอ้นี่ ลักษณะของลูกมะเขือเทศที่เราคุ้นเคยกันค่ะอยู่ในส้มตำนี่ที่เรามาตามหากันนี่ก็คือเป็นมะเขือเทศสีดาที่สุก
สีดาครับสีดาส้มตำสุกพร้อมกินแล้วพร้อมใช้งานได้แล้วครับเนี่ย
พร้อมกินแล้ว อ๋อ ค่ะ คือดูแล้วคล้ายๆกับ ผลสตรอเบอรี่เลย
<laughs>
<laughs> สีน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็จะแบบตัวมะเขือเทศนะคะพอเราเก็บมาใหม่ๆเนี่ยจะเห็นว่าตรงอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
วันนี้เขาเรียกขนตางอนขนตาเขาเรียกขนตา
ขน เรียกขนตางอน
ครับ <laughs> เรียกขนตา
คือเขาเรียกอะไรนะข
ขั้วแต่
ั้วของมะเขือเทศเนี่ยค่ะน้าบอกว่าเรียกว่าขนตางอนก็คือมันจะมีลักษณะ
ขั้วของมันที ใช่ ใช่เขาเรียกกัน
งอนงอนขึ้นมาอ๋อนี่เหมือนขนตาเหมือนคนโอ้จริงด้วยเนี่ยค่ะ
งอน <laughs> ขนตา
ขนตางอนขนตางอน ก็คือ 2 ไซส์ที่สามารถเก็บได้คือไซส์นี้ที่นิยม
มันเป็นสองอัน ไซส์นี้ กับไซส์นี้
แล้วสีแบบไหนที่มันกินได้เลย
สีแบบแดงครับ
สีแบบแดง
แดงๆครับ
อ่ะแล้วเราเก็บแบบสีชมพูไปมันกินได้เหรอคะ
อันนี้ไปใส่ส้มไปใส่ต้มยำอะไรก็ได้ครับตรงนี้กับสีนี้
สีนี้ ค่ะแล้วสีนี้ส้มตำ
ต้มยำ อันนี้ก็ ส้มตำ
อ๋อแล้วสีนี้นี่สีชมพูแบบนี้มันจะสุกอีกไหมเป็น
สุกครับจะสุกเป็นสีนี้ต่อไป
อ๋อเรารสชาติมันเป็นยังไงนะที่เขาบอกว่าตำส้มตำนี้ถ้าไม่มีมะเขือเทศสีดานี่ไม่ได้เลยนะ
มันถ้าไม่มีส้มถ้าไม่มีมะเขือเทศสีดานี่ก็มันเชยแล้วก็มันไม่อร่อยครับที่เขาไปทาน
มันเชยรสชาติมันเชย
เชยเลยแหละรสชาติเชย
<laughs> เชยนี่มันเป็นยังไงนะ มันไม่ถึงรสถึง
มันไม่ถึงใจอะมันไม่อร่อยมันไม่แซ่บมัน <laughs> ครับผม
มันไม่แซ่บ <laughs> นะบอกว่าถ้าไม่มีมะเขือเทศสีดานี่มันไม่แซ่บมันไม่ใช่ส้มตำมันเชยรสชาติมันไม่ใช่ใช่ไหม
เชย ครับผม
มะเขือเทศนี้นับว่าเป็นผลไม้โบราณที่มีมาก่อนยุคประวัติศาสตร์ราว 5,700 ปี โดยชาวแอสเท็กนะคะเป็นชนชาติแรกที่ปลูกมะเขือเทศ ตอนนั้นมันเป็นเพียงแค่วัชพืชที่ขึ้นตามท่ามกลางไร่ถั่วและมันสำปะหลังแถบเทือกเขาแอนดีสในอเมริกากลาง ต่อมานะคะก็ได้มีการพัฒนาพันธุ์ตามธรรมชาติเพื่อเพาะปลูกเป็นอาหารการแพร่หลายมะเขือเทศนี้นับว่าเป็นพืชพื้นเมืองของประเทศในแถบทวีปอเมริกาใต้ เช่น เปรู โบลิเวีย เอกวาดอร์ โดยประเทศเหล่านี้นะคะก็ได้มีการนำมะเขือเทศมาปลูกในแถบยุโรป อย่างอังกฤษ อิตาลี สเปน ฝรั่งเศส ซึ่งปัจจุบันนะคะก็ได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆมากมายมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็คือเปลือกข้างนอกค่ะจะแข็งนิดๆนี่หูน้ำตัวมะเขือเทศนี่เยอะมากเลย
เปลือกข้างนอกแข็ง ครับ
โห สดมากเลยอะ
ลองทานดูดิ
โอ้โหแบบว่าได้กลิ่น
<laughs>
เปรี้ยวๆมาแล้วอ่ะนี่คือยังไม่ได้กินเลยนะคะ
เปรี้ยว เปรี้ยวหวานครับ
อันไหนคือความเปรี้ยวที่เขาจะให้เราตรงไหน
ก็ตรงนี้นะครับตรงเมล็ดมันเนี่ย
อ๋อนี่ค่ะคือ
เมล็ด แต่ตรงนี้มันจะเป็นมันหวานหน่อย
ตรงนี้ตรงนี้จะหวาน
ครับ หวานแต่ตรงนี้เปรี้ยว
ค่ะ นี่ค่ะนี่คือเป็นลักษณะภายในของ
หวานอมเปรี้ยว
มะเขือเทศสีดาสดๆนะคะที่สามารถทานได้ ตรงเม็ดเขาว่าเปรี้ยวมากเลยค่ะ
ครับ
ไม่เคยตั้งใจกินมะเขือเทศขนาดนี้ปกติไม่ค่อยชอบกินมะเขือเทศ <laughs>
อร่อยนะ <laughs>
ตรงขอบๆอ่ะมันจะแข็งแล้วก็มันจะหวานกว่าข้างในที่เป็นเม็ดอะค่ะ
แข็ง ครับหวาน ใช่ครับ
นี่คือจะเป็นสูตรตายตัวของเขาเลยว่ารสชาติ
เป็น แบบนี้เลยครับ
มะเขือเทศสีดานี้จะเหมาะกับการนำไปกินสดๆค่ะ แล้วก็ใช้ประกอบทำอาหารประเภทต้มยำนะคะ แต่ที่ดูจะนิยมมากที่สุดก็คือการนำเอามะเขือเทศสีดามาตำส้มตำนั่นเองค่ะ เหตุผลนั้นก็เพราะว่ามะเขือเทศสีดาจะมีน้ำที่ส้มเปรี้ยว เมื่อคลุกเคล้ารวมกับน้ำปรุงรสส้มตำและเส้นมะละกอแล้ว ก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมแซ่บนัวนั่นเองค่ะ
เปรี้ยวหวาน
คือตำส้มตำแล้วรสชาติยังไงบอกหนูให้ชื่นใจหน่อย
มันอร่อยดี <laughs> อร่อยดีแซ่บแซ่บครับ
<laughs> มันอร่อยแซ่บใช่ไหมคะ และในที่สุดนะคะเราก็มาตามหามะเขือเทศสีดาสดๆจากไร่ที่อยู่บนต้นนะคะเจอแล้วนี่เนี่ยแหละที่เขานำเอาไปทำส้มตำแล้วก็คือความลับความอร่อยทั้งสีสันแล้วก็รสชาติที่แบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากวัตถุดิบอย่างมะเขือเทศสีดานี่แหละค่ะ
และเมื่อมะเขือเทศสีดานี้มีอายุได้ 115-120 วัน ชาวสวนก็จะทยอยเก็บผลที่เริ่มมีสีอมแดงใส่ตะกร้า แล้วก็นำไปคัดแยกไซส์เพื่อรอส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าประจำ เพื่อไปส่งขายตามตลาด หรือส่งตรงให้กับร้านขายส้มตำค่ะ นอกจากจะมีวัตถุดิบหลักอย่างมะละกอมะเขือเทศแล้วนะคะ การปรุงรสชาติของส้มตำที่ต้องการความเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มนั้น ก็ยังต้องมีวัตถุดิบอีกมากมาย ที่เป็นองค์ประกอบปรุงความอร่อย ซึ่งก็มีวัตถุดิบอย่างมะขามเปียกและมะนาวที่จะให้ความเปรี้ยวจี๊ด โดยมะนาวที่ใช้ในการทำส้มตำนี้นะคะ ก็จะนิยมใช้มะนาวแป้นค่ะ ที่จะมีผลกลมใหญ่ แป้น เปลือกบาง มีน้ำมาก และก็เปรี้ยวอร่อย ส่วนความเผ็ดนั้นก็จะมาจากพริกที่เลือกใช้ได้หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งพริกแห้ง พริกสด ซึ่งก็จะมีรสชาติความเผ็ดหอมที่แตกต่างกัน แล้วแต่ความชอบของแต่ละร้านค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ความหวานของส้มตำก็จะมาจากน้ำตาลที่จะนิยมใช้เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนด ซึ่งก็จะได้รสชาติความหวานและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เมื่อนำไปปรุงรสส้มตำค่ะ นี่ก็คือที่มาของวัตถุดิบในการทำส้มตำที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน ซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญในตัววัตถุดิบที่หลากหลาย แต่ว่าเรื่องราวของส้มตำยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะพาออกเดินทางต่อ เพื่อไปตามหาแหล่งวัตถุดิบที่ทำให้ส้มตำนั้นมีเมนูสารพัดอย่าง รสชาติแซ่บนัวที่เป็นเอกลักษณ์ของส้มตำนั้น จะพาเราเดินทางไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมการทานอาหารของคนไทยในด้านไหนอีกบ้าง กลับมาติดตามความรู้ฉบับส้มตำในกบนอกกะลาตอนที่2กันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ
ย้อนรอยตามเส้นทางสายปูเค็ม ตามหากุ้งแห้ง จับปูแสม
วัตถุดิบนี่
และบุกไปยังแหล่งปั้นครก เพื่อเรียนรู้ศาสตร์ของการตำส้มตำให้ออกมาแซ่บ
โอ๊ยดูเหมือนเขาทำจะไม่ยาก
ในกบนอกกะลา วันพฤหัสบดีที่ 22 กันยายนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Night TV
จานแรกก็แซ่บแล้วค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่หาไม่หาลื่นจริงๆไป เพราะมันแบบมันเปียกน้ำอ่ะนี่ไงนี่ จากรองเท้าผ้าใบส้นเตี้ยกลายเป็นส้นตึก